โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NatVigor กับเกม ROV กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็มาลง rank ซึ่งวันนี้จริงๆนะครับก็ ก็จะต้องเป็น live stream สด แต่ทีนี้มันมีข้อผิดพลาดอะไรไม่รู้ ซึ่งผมก็โมโหอยู่อย่างหนักเลยนะครับ ตอนนี้เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นการอัดคลิป ไม่รู้ว่ามันมีกฎอะไร แต่ผมลองไป stream ออมเล็ตแล้วก็ไป stream อีกหลายแอปเลยนะครับ ซึ่ง ผลออกมาคือมัน stream ไม่ได้ ซึ่งผมลองไปอยู่สองชั่วโมงเต็มๆอ่ะ คือเสียเวลาไปสองชั่วโมงมันใช่เรื่องไหมล่ะ ตอนนี้เราก็เลยมาเล่นเกม ROV กันนะครับ แล้วก็ เป็นอัดคลิปนะครับ ซึ่งจะลงคลิป ซึ่งวันนี้ความหวังคือจะต้องขึ้นแพทนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยแผนก็คือจะมาเล่นกับพวกน้องๆทุกคนในช่อง แล้วก็ทุกคนเลยนี่แหละนะครับ ทาง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube แต่ว่าทีนี้ มันทำไม่ได้ก็เลยจะต้องเล่นคนเดียวนะครับ อ่ะ โจ๊กเกอร์ตามเดิมนะครับ ตอนนี้คือจะขึ้นแพทแล้วแค่ดาวเดียวนะครับ ก็ขึ้นแพทเลย ตาเดียวแล้วก็ขึ้นแพทก็เป็นยังไงล่ะครับ คนมันเก่งน้องน้อง อ่าไลค์กันด้วยนะครับ เป็นอะไรไม่รู้อะ ไม่น่าเป็นเลยอะไม่น่าเป็นเลย เดี๋ยวโจ๊กเกอร์ดิสิ คือเสียเวลาโคตรนะครับ คือเสียเวลาแบบคือผมก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้ คือต้องมานั่งรอ มันใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่ไง อืม เดี๋ยวเกมเริ่มแล้วเจอกัน เอามาเรียบร้อยเจอกันต่อ เมื่อกี้มันนานอยู่พอสมควร มา ไปไหนกันดี ตอนนี้ทีมเรานะครับ มีแซนนี่อ่ามีมอทอส แล้วก็มีอเลสเตอร์ ซึ่งมี mage tank fighter ครบ แล้วก็ทีมตรงข้ามเจอกับทูเลน ยอน คิกแน็กโอเมน โตโร่ ถ้าคิกแน็กเล่นเก่งนี่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก นะครับ เพราะว่าเราก็อาจจะตายได้เลย เข้าไหมเพื่อน เข้าไหมเพื่อน เอาให้ตาย เอาให้ตายดิสวยครับผม ไม่สวยเลยอเลสเตอร์ได้ อ่า ยิงป้อมไปนะครับ ยิงป้อมไปนะครับ ตอนนี้เลนล่างอ่ะให้อเลสเตอร์นายกันไปก่อนนะครับ อ๋อ เราจะลงไปข้างล่าง ขอกำลังสนับสนุนไอแซนนี้ไปช่วยมอทอส ว่ามอทอสฟาร์มใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่แซนนี่ฟาร์มใช่ไหม โอเคแซนนี่ฟาร์ม เดี๋ยวดูข้างล่างให้ ทำอะไรก็เข้าถึงป้อมมันโหดไปไหมมันต้องตายให้หมด มันเหมือนเล่นกับบอทกากเลยว่ะ เออเออสวยอย่างสวย มาทำไม มาทำไม ก็มาทำไมอ่ะ ก็มาทำไม มาทำไม มาทำไม ตาย ทำไมมันเล่นกันกากแบบเนี้ยกากตดชี้ให้เลย เล่นกันกากตดโคตรโคตรเอามา เข้าเลยนะครับ เข้าป้อมเลยนะครับ คืนวันศุกร์นี้จะเป็นคืนแห่งความสุขที่แท้จริง เอ้ย ระวังเลนกลางด้วยดี ระวังเลนกลางด้วยดี ระวังเลนกลางด้วยดีท่าน ท่านผู้ชม ระวังเลนกลางด้วยเนาะ ท่านผู้ชมต้องระวังเลนกลางด้วยนะ ท่านผู้ชมต้องระวัง ทำอะไรเพื่อนผม เอ้ย ไม่เอา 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 ไม่เอาก็ได้ ไอโตโร่มันกากไอโตโร่มันกากแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีท้ายเกมหรือเปล่าถ้าท้ายเกมมาดีก็จบนะครับผมจะบอกให้เรื่องอย่างเงี้ยไม่มีอะไรแน่นอน unpredictable อะครับไม่มีอะไรคาดการณ์ได้ unpredictable มันเป็นคำศัพท์ ช่องผมมันจะได้ไม่มีแต่ความไร้สาระมันจะได้มีประโยชน์น้อยเกมนี้อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เข้าใจไหมครับ อืมเลนกลางกันต่อเลนกลางเลนกลางเลนกลางใครไม่แชร์ขอให้ตายกันทั้งช่อง ไม่ได้แล้วแหละครับดูช่องนี้ทุกคนต้องแชร์นะครับต้องกดแชร์นะครับ เอ้าเข้าเลยเข้าเลยครับผมเข้าเลยเอาให้แตกเลยดิ เอาให้แตกไปเลยดิครับเอาให้แตกไปเลยดิครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ค่อยยากนะครับแต่เราก็ไม่รู้เกมมันอาจจะพลิกตอนจบก็ได้นะครับมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวอยู่พอสมควรไปเลนอ่าเลนบนมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับก็อย่าเพิ่งเอาอ่าเข้าเลยครับผมตายนั่นไงตายในนัดเดียวขนาดยิงจรวดตามมันยังตายก่อนเลยถึงมันกากขนาดไหนล่ะครับท่านผู้ชม มันกากแบบกากโคตรสุดๆไปเลยนะครับอ่ะเข้าเลย เข้าเลยแล้วยิงให้แตกไปเลยข้างล่างเลนล่างเลนล่างต้องมี เลนล่างของมันต้องมีแน่นอนไม่งั้นมันไม่มีทางมีคลิปมาเยอะขนาดนั้นได้คลิปเรายังไม่ตายแสดงว่ามันอาจจะไม่มีไอ้คิกแน็กใช่ไหมคิกแน็กเอ้ยคิกแน็กเป็นใครคิกแน็กเป็นใครคิกแน็กเป็น เอาให้ตายครับเพื่อนเอาให้ตายครับเพื่อนสวยเอาสวยครับผม แล้วก็ป่วนสัตว์นะครับตอนนี้มีการป่วนสัตว์มากมายตอนนี้สัตว์มาถึงที่ป้อมเราเลยนะครับก็ยิงคลิปต่อไปเรื่อยๆรู้สึกว่าวันนี้จะเป็นการโชคดีมากที่จะได้ขึ้นแพท และมันเป็นเกลียดอันยิ่งอ๋อตอนนี้เมดมากลางนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปช่วยกันดูตรงกลางตอนนี้ผมไม่ได้ขึ้นไปเลนบนเลยนะครับตอนนี้เราอยู่กันแต่เลนล่างอ้าวทูเลนเข้าเลนเหรอครับทูเลนกล้าเข้าเลนได้ยังไงครับทุกคนจัดการทูเลนครับผมจัดการทูเลนมันครับ อืมขายให้ตีป้อมเหรออ่าขึ้นข้างบนเลยนะครับเราจะขึ้นข้างบนเพื่อไปตีป้อมกันเลย อืม ดูวี่แววนะครับเกมเราเนี่ยน่าจะชนะเพราะว่าเหมือนว่าฝั่งนั้นน่าจะเป็นบอทมากกว่านะครับน่าจะเป็นบอทเลยด้วยซ้ำนะครับอ่าย้อนตายในทีเดียวก็จบนะครับ ulti มันแรงของมันแรงนะครับอ่า เราก็จะเข้าป้อมในอีกสี่สามสองหนึ่งฟึบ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 แตกแน่นอนครั้งเดียวแตกแน่นอนครั้งเดียวโอเมนล็อกอะไรผมก็ไม่ได้ทั้งนั้นเพราะว่าจะโดน ulti ด้วยซ้ำถ้าไม่ปล่อยผมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยแต่เกมมันก็เล่นยากไม่ ไอไอโอเมนไอโอเมนถือว่าเป็นตัวที่น่ากลัวนะครับ เอายังไงอาริสเตอร์ เอาเอา ulti ไปกินเออขอถอยก่อนก็ดีนะครับขอถอยก่อนก็ดีนะครับเพราะว่าเราไม่อาจสู้ชีวิตได้แต่ว่าถ้าได้ recover มาก็ไม่แน่นะครับอ่าก็ไม่แน่นะครับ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 ตายครับผม อ่าแล้วก็ยิงคีปไปก่อน แล้วก็เติมเลือดให้ป้อมกันเพราะว่ามีเลือดอยู่นี่ไงเรียบร้อยไม่ต้องกลับบ้านแล้วครับเพราะมานามาเต็ม ถ้ามานามาเต็มก็ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรยากไปเสมอไปอ่ะยิงให้แตกครับช่วยกันยิงสิครับ เอาตายครับผมนั่นแหละสวยไม่ตายนะครับ กลับบ้านก่อนไปเติมเลือดให้เต็ม ตอนนี้เราคิวไปยี่สิบเอ็ด ฝั่งเราคิวไปยี่สิบสามแล้วก็พุ่งอย่างต่อเนื่องนะครับอ่าไปเลนกลางนะครับ ผมจะไปเลนกลาง ไม่มีใครตายด้วยนะครับ ฝั่งเรา ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามเฮ้ยมีตายสามคนใครมันตายเนี่ยไอมอทอสนะครับ แต่ว่าเขาก็เป็นเดอะแบก เพราะฉะนั้นก็อย่าไปว่าเขาก็สามารถดูแลป้อมได้ แต่ว่าตอนนี้ไปไหนแล้วเนี่ย ทูเลนเขาจะแรงมากนะครับ ตอนจบอ่าสวยตายครับผม แต่ถ้าเราไม่ทำลายป้อม มันอาจจะไม่ได้จบนะครับ เพราะเกมนี้เป็นเกมทำลายป้อมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าตีป้อมได้แล้วนะครับ ตอนนี้ได้เวลาตีป้อมแล้วครับ ตีให้แตกครับ อ่า เรียบร้อย ป้อมต่อไปเลยครับ ป้อมต่อไปไปเลย อ่า ทีมทีมถือว่า work นะครับ ถือว่าช่วยกันตลอดนะครับ อ่า โหดเกิน เรียบร้อย อันนี้โตโร่ทำไมล่ะ โตโร่เข้ามาแบบนี้มันไม่ได้ โตโร่มันต้องเข้าพร้อมทีมดิครับ ทำไมมาเข้าแบบนี้ ตอนนี้ทีมนั้นดูไม่มีความสามัคคีกันเลยด้วยนะครับ ไม่มีความเป็น unity เลยนะครับ ดูเหมือนทุกคนต่างเล่นต่างใครต่างมัน คือดูเหมือนเป็น bot ก็ด้วยซ้ำอ่าทูเลนตายนะครับ คนต่อไปก็คืออีกาดำ เข้าเลยนะครับ เข้ายาวๆไปเลย เข้ายาวๆไปเลย อาจจะจบเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะถ่วงเกมก็อันนี้ยังไม่รู้นะครับ ต้องดูปรึกษาเพื่อนร่วมทีมนะครับอ่ะ อ่าถ้าคิกแน็กจะเข้าคิกแน็กก็จะตายนะครับ อันนี้คืออย่าเพิ่งมาคอมเมนต์ใน Facebook นะครับ เดี๋ยวผมบล็อกให้หมดเลย อันนี้เราไม่มีเลือดลด ไม่มีเลือดลดนะครับ ไม่มีเลือดลด เอ้ยเอ้ยทำไมมันดูยาก ทำไมมันดูยากจัง เพราะว่ามันร่วมมือกันนะสิ ตายกับต่อ ตายต่อเรื่อง ตายต่อเนื่องครับ ถ้าทูเลนไม่เข้าทูเลนก็ตายเหมือนกันนะครับ อ่า เรียบร้อย เอายังไงต่อดี ตอนนี้โอเมนกำลังปะทะกับอเล็กเตอร์ถอยก่อนดีกว่านะครับ ทุกคนถอยกันก่อนครับ แล้วก็มาช่วยกัน อาตายครับ โอเมนตายนะครับ ก็ป้อมนี้ก็จะยิงให้แตกครับ อ่าเรียบร้อยจะเข้าเลยเหรอ เข้าเลยเหรอ ทีมเราถือว่าเป็นทีมที่ work นะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็น bot ไงอย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรรู้ได้แน่นอนอ่ะป้อมสุดท้าย นี่ก็คือทูเรนทูเรนที่เขาเป็น mage ที่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ก็ตายสิครับคิดแน่ ตอนนี้เรากำจัด creep ไปเรื่อยๆนะครับกำจัด creep เอ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนอย่าอย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผมอย่าตายนะเพื่อนอย่าตายนะเพื่อนอย่าตาย ถอยไปอาเมนอาเมนเมื่อกี้จะฆ่าเขาไม่ใช่หรือ เมื่อกี้จะฆ่าเขาไม่ใช่ อาเมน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  กับป้อมไม่กลับกับป้อมแตกแน่กับป้อมแตกแน่ กับป้อมแตกแน่ ถอยก่อนเพื่อน ไปเอาโตโร่ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งเข้าไม่มีมานา โจ๊กเกอร์รีเดนจอเรียนะเดี๋ยวขอเติม recover แป๊บเอาเอาเลยเอาเลยทูเลนตายครับตอนนี้ถ้าเราจะเข้าก็เข้าได้แล้วนะครับเพราะว่า อ่าเรา เฮ้ยยอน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 ห้าวเหรอยอนห้าวเหรอห้าวเหรอยอนอย่าห้าวเกมนี้ไม่เก่งก็อย่าห้าว จะเข้าเลยเหรอจะตีเลยเหรอเพื่อนอ่ะจบไปเลยก็ครับจบไปเลยครับผม Victory ไทยสมรภูมินะครับ และ The แบกก็คือมอทอส ส่วน เอ็ม วี พี ก็คือผมอยู่แล้ว หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาไปสิอ๋อเรียบร้อย Legendary อ้าว เอ็ม วี พี Joker เห็นไหมบอกแล้ว แต่ว่าทีมนั้นเอ้ามันมันทำไมมันกากขนาดนี้ ทำไมมันกากขนาดนี้ โอ้ น่าเสียดายจังเลย อีกสักตาไหมครับอีกสักตาเถอะ อีกสักตา อีกสักตา เพราะว่าเดี๋ยวไม่มียายโอเคพักก่อนเดี๋ยวมาต่อ
What? What the fuck?